สวัสดีค่ะทุกคน
ทุกคนวันนี้พี่มาเที่ยวหาดบางแสนนะคะบังเอิญมานั่งตรงนี้แล้วก็มือซนไปคุ้ยเจอหอยเสียบค่ะตัวใหญ่มากนะคะเยอะมากเลยค่ะตรงนี้ก็เลยมีไอเดียอยากกลับ เอามาทำอาหารนะคะ ก็จะเอามาทำหอยเสียบดองนะคะก็เลยพกกลับมากรุงเทพด้วยนะคะก่อนอื่นเลยเราต้องล้างหอยให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากให้เขาคายทรายเร็วๆเนี่ยเราก็อาจจะใส่เกลือหรือว่าพริกลงไปนะคะ เพื่อรวดเร็วในการคายทรายนะคะ ก็คนให้เกลือละลายค่ะจะใส่น้ำตาล3นะคะแล้วก็น้ำปลา3นะคะน้ำ4หรือตามสัดส่วนที่ต้องการเลยค่ะเอาไปตั้งไฟนะคะคนให้ละลายแล้วก็เอามาตั้งพักให้เย็นนะคะนี่หอยก็มาผึ่งไว้ตักใส่ขวดโหลนะคะขวดโหลอันนี้จะใหญ่มากนะคะ วันนี้เราได้1ขวดโหลกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะก็ถือว่าเยอะมากนะในการไปเที่ยวในครั้งนี้นะคะ ใส่ส่วนผสมลงไปเลยค่ะเทให้ท่วมนะคะให้ท่วมหอยนะคะแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นะคะตอนเช้านะคะก็กินได้แล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ